ทำอย่างไรดีถึงจะค้นพบตัวเอง บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราคือใคร บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไม บางทีเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่แสดงออกมาเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราหรือไม่ และบางทีเราก็ไม่สามารถควบคุมตัวเราเองได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากอารมณ์ อำนาจ ความปรารถนา ความต้องการ ได้ชักพาเราให้เดินไปตามกระแสธารของความหลงความอยาก ทั้งๆที่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันผิด แต่อารมณ์ความต้องการก็ชักพาใจให้สูญเสียการควบคุมตนเอง และมาบดบังตัวตนที่แท้จริงของเรา จนบางครั้งเราเชื่อว่าสิ่งที่เราแสดงออกตามอารมณ์ของตัวเรานั้น เป็นตัวตนของเรา ทำให้เกิดความเชื่อในสิ่งที่ผิด ทำให้ชีวิตตกขอบเหวของการลุ่มหลงมัวเมา จนทำให้เกิดปัญหาต่อชีวิตตนเอง ต่อครอบครัว ต่อสังคม และส่งผลต่อประเทศชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้น การเรียนรู้ด้วยตัวเอง โดยทำความรู้จักตัวเอง จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะชักนำชีวิตของเราให้ก้าวข้ามอารมณ์ ความต้องการเหล่านั้นอย่างง่ายดาย บางครั้งอาจจะต้องแลกกับการบาดเจ็บ หรือสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำให้ได้รู้จักตนเองมากขึ้น เพราะการเปลี่ยนแปลงย่อมก่อให้เกิดการสูญเสียสิ่งที่เคยเป็นมาและที่เคยเป็นไป การค้นหาตัวเอง อันดับแรก คุณต้องรู้จักการวาดภาพตัวเอง การวาดภาพตัวเอง คือการมองตัวเองในสิ่งที่เป็นจริง มองความสามารถ ศักยภาพของตัวตนที่เรามีอยู่จริง ว่าตัวเรามีความสามารถเพียงใด บางคนมีขีดความสามารถจำกัด แต่วาดภาพความสำเร็จที่ไกลเกินเอื้อม ตั้งจุดมุ่งหมายที่สูงเกินไขว่คว้า แล้วเราจะเดินทางสู่เป้าหมายได้อย่างไร คำว่าฝันให้ไกลไปให้ถึง อาจจะไม่ถูกต้องเสมอไป อาจจะทำให้ชีวิตผิดหวัง จนไม่สามารถต้านทานรับไหว เราควรจะฝันเล็กๆ แล้วค่อยๆเดินก้าวไปสู่ความฝัน ค่อยๆถักทอความฝัน แล้วเดินไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ เป็นต้นทุนที่จะไต่สะพานที่สูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้น คนที่มองตัวเองด้วยความจริง ย่อมจะปฏิบัติตนที่อยู่ในโลกแห่งความจริง คนที่วาดภาพตัวเองสวยหรูเกินไป เอาตัวเองไปผูกติดกับโลกแห่งจินตนาการ ย่อมทำให้ชีวิตหลุดไปจากโลกแห่งความจริง เพราะเราอาจจะหลงลืม ละเลย มัวแต่มองดูคนอื่น สังเกตคนอื่น แต่ไม่เคยตั้งคำถามกับตัวเอง ไม่เคยมองดูตนเอง ขอแค่ใส่ใจตัวเองบ้าง ไม่มองข้ามความเป็นตัวตนของตัวเอง เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราได้รู้อะไรเกี่ยวกับตนเองอีกมากมาย เนื่องจากการรู้จักตนเองย่อมทำให้เรารู้จักคนอื่นได้ง่ายขึ้น